ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมายสูงค่ะ
เจียเขิน
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเปิดคลิปด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมาโชว์ฝีมือนะคะ เข้าห้องครัว เอาไม่ได้ทำเมนูอะไรนะคะ แต่ตอนนี้เราจะไปซื้อกุ้งมาก่อนค่ะ นั่นก็คือกุ้งแห้งนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยเขาขายยังไงนะคะ ก็หน้าปากทางแป้งนี้แหละ ซึ่งมันกุ้งเนี่ยมันเป็นกุ้งน้ำเข้าเพราะว่าที่บ้านเรามันไม่มีนะคะ มันก็น่าจะมาทางพม่าบ้างนะคะ เพราะว่าน้องแป้งเขาเนี่ยอยู่ในรัฐฉานเนาะมันไม่มีมันไม่ใกล้ทะเลอย่างนี้เนาะมันก็เลยทำให้แบบมันไม่มีอาหารทะเล ถ้าจะมีก็กุ้งแบบเหมือนกุ้งนาอะไรแบบเนี้ย แต่เราต้องการที่จะทำอะไรอะ
อย่าบอกดีกว่าค่อยดูค่อยดูค่อยดูออก
เอ้า ทำไมอะโอเคเราไปกันเลยดีกว่าโอเค เราจะใช้สตังค์เพียงแค่ 1,000 จัตนะคะ จะได้กุ้งมากี่ถุงคอยดูนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเงินไทยก็ประมาณตอนนี้น้ำเงินจะตกอยู่ที่ 16 บาท 6 สตางค์นั่นเองเนาะโอเค เราไปกันเลยดีกว่าค่ะมา อันนี้ก็เป็นซอยบ้านน้องแป้งตั้งแต่ถนนไม่ดี ตอนนี้ก็ลาด ปูนซีเมนต์แล้ว เราจะไปที่ไหนกันดี ซ้ายหรือขวา ขวาก็ไปท่าขี้เหล็กสู่แม่สายเลยจ้ะ ซ้ายก็เข้าตัวเมืองนะคะ บ้านน้องแป้งนี่ซอยตรงนี้เลยจ้า ซ้ายซ้ายซ้ายนี่ ซอยบ้านน้องแป้งนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าเนาะเวลาใครมาเยี่ยมบ้านน้องแป้งแล้วคือแบบ พักผ่อนที่บ้านน้องแป้งไม่ต้องกลัวว่าไม่มีเสื้อผ้านะคะแถวนี้ขายถูกๆค่ะ100-200ก็ได้ใส่แล้ว มันจะเป็นร้านของชำไม่ใช่สิ อันนั้นตรงนี้ก็มีนะจริงๆมันเป็นวันอาทิตย์เขาก็เลยปิดอ่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นร้านญาติน้องแป้งนั่นเองเนาะ โอเค น้องชายสุดท้องของพ่อน้องแป้งนั่นเอง ไปเลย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  โอ้ มังพองแก้วหลานสาวหลานสาว เอาลากกันแล้วล่ะไง ต้องกับเขาอ่ะคอยบอกกับเวง
เออ
ทงเงินก็เลย
เอาอะไรครับ
เอาปะเอาโอเค
นะ
อะไรเลยสองสองหนึ่งสองสองสองอัลโหล โอเคเลยสองสองมือ
อุ้ย
ขำขำทำไม ตลกเหรอเอาไปไป แล้วค่ะ ค่ะ 1,000 จ้าก็16 บาท16 บาท 6 สตางค์ได้เท่านี้ อ้าว นี่ขายอะไรอ่ะ เปิดใหม่เหรอ เดี๋ยวเรามาอุดหนุน เข้าไปที่ซอยบ้านน้องแป้ง นี่ ตึ๊ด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  เวลาเข้ามาให้เลี้ยวขวานะคะ อย่าเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวขวาตามป้ายที่ชี้เลย แล้วก็ตรงไปจ้า ตรงจนกว่าเห็นบ้านน้องแป้งหลังเดียว น้องแป้งจะเอาไปอะไรนะคะ จะใส่กะปิใช่ป่ะ เราจะไปย่างกะปิให้หอม โอเค นั่นเอง จะเอาตองแค่นี้ น้องแป้งก็จะย่างอันนี้นะ แรกๆตองน้องแป้งมันจะแข็งนิดนึง ก็เลยไปย่างไฟมาไหม้ไปเลยนะคะ เอากะปิเนี่ย อุ้ยหอมมากเลยอะ ใช้กะปิแบบนี้ จะเอาไปย่างไฟนะคะ มาดูกันค่ะว่าสาวแป้งสาวเชียงตุงนะคะ จะทำน้ำปลาหวานสูตรคนไทยได้ไหมนะคะ โอเค น่าจะได้เนาะ อันนี้เอาไปย่างก่อน ทอดกุ้งไปก่อนนะคะ โอเค อุ้ย ยิ่งมีน้อยยิ่งกระเด็นอีกนะ กุ้งมีน้อยเดียวนะคะ อร่อยมากเลย โอเค เดี๋ยวน้องแป้งก็จะคั่วกุ้งให้หอมก่อน น้องแป้งก็จะมาหั่นพริกกับหอมแดงเนาะ ประมาณหนึ่งหัวก็ได้แล้ว โอเค พริกสดเนาะ แล้วก็จะมีพริกป่นแห้งด้วยใช่ไหมคะ จะลองทำดูนะคะ ว่านางแปงจะทำแบบเหมือนเมนูแบบไทยๆอย่างเนี้ยค่ะ ถ้าเป็นเหมือนบ้านน้องแป้งเขาก็ไม่ค่อยจะรู้จักหรือว่าไม่นิยมกินเท่าไหร่นะคะ ก็แล้วแต่บางคนที่ชอบกินนะคะ อันนี้ก็ จะลองทำดูนะคะ ได้ไหม น้ำน้องแป้งก็เริ่มเดือดแล้วนะ อันนี้ก็น้ำตาลปี๊บกะเอานะคะ คือจะใส่เท่าไหร่ก็ใส่พอประมาณ อ้าวทำไมติด โอเค แม่จะลองทำนะคะ คิดว่าน่าจะได้อยู่เนาะ <laughs> เคี่ยวจนกว่าจะละลายก่อนนะคะ <laughs> คิดว่าได้อยู่นะ รอชมนะคะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะน้องแป้งก็เมื่อกี้คืออุ้ย อันนี้นะคะ ก็ได้ย่างเตาไฟมาซึ่งมันเป็นอันนี้ค่ะ อุ้ยไฟน้องแป้งแรงไป ว่าน้องแป้งใช้เตาฟืนอ่ะ มันต้องใช้เทคนิคแบบนี้แหละ มีควันเข้าตา มาดูก่อน หน้าตาที่ อุ้ย ได้ใช่ไหม กะปิย่างอ่ะ น่าจะได้อยู่กะ ได้อยู่ โอเค ก็ได้มาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้องแป้งก็จะเอาใส่ใน อันนี้เลยเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ <laughs> มันเร่งไฟไม่ได้ มันก็ต้องใช้เทคนิคแบบนี้ ติดเลยจะติดใบตองแล้วเนี่ย เคี่ยวกะปิจนกว่าจะละลายได้ที่ แล้วก็ลงไปนะคะก็จะเอาอันนี้ใส่ หอมแดงกับพริกสดเนาะค่ะจะต้องมีอันนี้ด้วยนะ <laughs> อันนี้ก็คือแบบ ไฟมันแรงใช่ไหมคะก็ใช้แบบนี้ ยกออกมา โอ้ยมันจะควันแล้ว คืดชืดชืด นี่ โอ้ย เอาฟืนแค่นี้โอ้ยทำไมกล้องเอียงๆคะเนี่ย อุ้ยทำไมแบบมันออกฟองๆมาเยอะจังเลย ใส่นี่ลงเลยเนาะ หอมแดงใส่ลงไปเลยพริกใส่ลงไปเลยค่ะ อุ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน้องแป้งจะต้องใส่น้ำปลาด้วยใช่ไหมคะ กะเอา ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดชุบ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  จะเค็มไหมคะเนี่ย ไม่เค็มไม่อร่อยเนาะทั้งกะปิทั้งน้ำปลา โอ้ยควันไฟมากเลย อยากจะกินนะเนาะ ได้อยู่นะ ติดมาละ ใส่กี่ช้อนดี ใส่ไปเท่านี้โอ้โห ใส่หลายแซ่บได้แล้วนี่คนจนกว่าอันหอมแดงจะสุกก็คิดว่าน่าจะได้แล้วนะ ไฟมากเลยค่ะทุกคนค่ะ มันต้องกินกับแบบไอ้กลิ่นธรรมชาติที่แบบมันมีต้องมีควันไฟควันฟืนอย่างเงี้ย โอ้โห ได้อยู่ คนเห็นไหมนะ ไฟก็ใช้เบาๆ ทุกคนก็สีสันก็ได้อยู่นะน่ากินอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย ให้หอมแดงสุกกว่านี้ก่อนนะ โอ้โห การบล็อกของน้องแป้งนะคะที่อยากจะทำเมนูของคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> น่าจะเห็นหรือเปล่า น้องแป้งก็ว่าน้องแป้งลืมอะไรทุกคนค่ะน้องแป้งลืมกุ้งนั่นเองซึ่งก็ว่าทำไมมันไม่เป็นอะไรแบบนี้ ใส่กุ้ง จะลืมได้ยังไงคะเนี่ยตำมาแล้วนะคะเมื่อกี้ก็ ควันไฟมากจะร้องไห้ทำไปร้องไห้ไปน้ำตาก็ตก ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวก่อนเคี่ยวจนกว่าจะสุกอีกก่อนนะคะ ใส่กุ้งแล้ว <laughs> มันเหมือนแกงอะไรไปแล้วเนี่ยมันใช่น้ำจิ้มไหมรอให้มันเย็นก่อน ทุกคนค่ะตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ
ได้อะไร
ไล่
ได้อะไร
ได้
ไม่คือวันนี้น้องแป้งตั้งใจมาทำ น้ำพริกน้ำปลาหวานให้ทุกคนได้รับชมว่าน้องแป้งเป็นสาวไทยใหญ่ก็สามารถทำได้นะคะก็ได้มานะคะหน้าตาจะเป็นยังไง
เอาเลย
น่าจะขำก่อน
ไม่เลยขำ
ไม่เลยขำนะคะ
ไม่ได้ครับโว้
นี่ เอาได้ไหมคะเนี่ยเดี๋ยวสลับกล้องแป๊บนึง
ไม่ได้ครับ ได้นานแล้วนะก็นั่นไง
มันไม่เห็นชัดอ่ะ
เอามาหันดีหลี
อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาที่ได้แป๊บนึงเอ้ยไม่หวานมันโก
อยู่
เป็นโกง
<laughs> นี่ก็ได้มาแล้วนะคะอันนี้มาเกะกุ้งให้ดูหน่อยคือแบบไปเพิ่มกุ้งมาอีก500จัดนะคะ <laughs> นั่งเทใส่เลยอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาที่ได้มานะคะ ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
ไล่อยู่ <laughs> อโลน้องฉีกออกมาแล้วมาใส่เลยกุ้ง
โอ้
มะมวน
<laughs> โอ้เสียไปหลี
แซ่บไม่ดีเด้อพี่น้องเด้อ เอา
อืม
นี่มันจะเป็นน้ำพริกกุ้งไปแล้ว
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
<laughs> อุ้ยน่ากินอยู่นะ มาเราก็จะไปเด็ดมะม่วงมานะคะนางแปง
ไปเด็ดมะม่วง
ไปเด็ดมะม่วงอะ
ไปวิทย์มะม่วง
ไปเด็ดกับมะม่วง
ก็เหรอ เอา
ไปเด็ดคนไหนเอาไปเด็ดกับ ลูกไหน
เธอเอาไอ้ดิ
แน่นอนแน่นอน
ระวังนะน้ำพริกฉันจะ นี่อันข้างบนมันก็มีอยู่นะ
ยัง
วิทย์มะม่วงอะ
เอา มะม่วง ออกกินสดๆเลย
อันนี้เล็กกันหวยเดียวพอแล้ว โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกเดียวพอ
ให้ได้ บอกเขาเดี๋ยวว่าทำไมกูยังต้องเสีย
อืม
มา
อ่ะ
เราก็จะกินตรงนี้ไม่ต้องล้างเลยใช่ไหม
ได้ฮะเนาะ
ไม่ต้องล้างแล้วนะ
บอกว่า
ปอกก็ปอกอยู่นะ
บอกรอ จริงดิ
พื้นที่ที่เราจะถ่ายดูไม่ใช่
ไปเหยียบน้อง
เป็นไรเหยียบได้มา
เอามาผมเด็ด
บอกนะ
บอกแรก
ปอกเลย
เอาเราปอกก็บอกเนาะ
เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยธรรมชาติ
น้ำลายไหลเลย เฮ้ยไปดูอีกทีหนึ่งก่อนไม่กุ้งมันขึ้นมาข้างบนเยอะมากแล้วว่าขอกินกุ้งหน่อย ฟันนางแปง กินได้ไหมเนี่ยแข็งมาก ข้างหลังของเราก็จะเป็นวิวกระท่อมน้อยนั่นเองนะคะ เราจะ สองท่านชิมดูอันนี้มันที่หัวเธอแล้ว
อ๋อ
สองท่านชิมดูนะคะว่า จะผ่านไหมให้คะแนนฉันด้วยนะ
อ้าว ผ่านแน่นอน
เออ
ยังไม่ได้ชิมเลย
เอาให้ฉันชิมคนแรกเหรอ เออชิมคนเลย
ใช่ ให้ชิมเลยไม่เป็นไร
เออไอวีเรากินดัง
จิ้มกุ้งมันลง มาก
อืม โหน่ากินมากเลย
กินลง
รู้ครับท่านผู้ชม ท่าน FC ที่น่ารักทุกคน
นะ
อืม อืม
มะม่วงกรอบเลย
อืมอร่อยมากเลย
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวใกล้ๆหน่อยเนาะ
ถือว่าอร่อย
ถือว่าอร่อยไม่ใช่ถือว่าผ่านเลยแหละ
อืม
อืม
ต้องจิ้มเยอะ คือแบบฟันน้องแมงมันกินได้แค่คำเล็กเนาะ น้องฟินมากเลยอ่ะ
อืมอร่อยมากเลย แซ่บอีหลี
มาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ด้วยอ่ะ
ยั่วเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แม่ต้องเอากุ้งมันลงไปข้างล่างด้วยมันเห็นแต่กุ้งมันอะ ตอนนี้เธอกินด้วยมันคำโตมาก
เออ
โอเคสำหรับวันนี้เนี่ย ก็ผ่านไปแล้วเนาะหนึ่ง คือน้องแป้งเห็นแบบเหมือน ไทยๆคนไทยหรือว่าที่ลาวอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะชอบกินน้ำปลาหวานนะคะแต่บ้านน้องแป้งเนี่ยส่วนมากเขาก็จะจิ้มกับเหมือนพริกผงหรือว่าถั่วเน่าผงถั่วเน่าที่น้องแป้งขายนั่นนะคะ ก็กินกับได้ของเปรี้ยวของอะไรกินได้หมดนะคะ คือไม่ค่อยเห็นอ่ะตามร้านแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีนะคะน้ำปลาหวานเนี่ยก็ไม่ค่อยนิยมกันแต่คนที่เหมือนอย่างไปเที่ยวประเทศไทยมาไปเที่ยวอะไรมาแบบเนี้ยเขาก็จะชอบกินนะคะเขาก็แบบอยู่บ้านเขาก็ทำกินเองกันนะคะ โหน้ำลายไหล
โอ้
อร่อยมาก
อืม กินไม่หยุดเลย
อันนั้นนะ
อืม
น้ำฟินทางนี้สิทำไมฟินกับฉันทำไม
โอ้ <laughs> ไม่ใช่หลับตาหลับตา
อะไรแบบ ก็มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรไม่ต้องเติมเกลือไม่ต้องเติมชูรสนะคะถ้าคนที่ไม่กินชูรสเนี่ยถือว่า เอาสุดแบบน้ำปลาหวานเนี่ยไปกินกับมะม่วงหรือว่าอะไรก็ได้มันจะอร่อยมาก คือน้องแป้งไม่เข้าใจทำไมต้องเป็นมะม่วงน้ำปลาหวานคะ คือแบบจริงๆแล้วเราเอาผลไม้อย่างอื่นมาก็น่าจะได้เนาะ ว่าไหมคะ
อืมใช่
<laughs> ใครตอบฉันหน่อยดิ
<laughs> ได้
ไล่
ได้
ไล่ทำไมจะไล่ฉันไปไหน อร่อยไหม
อืม
ขอกินกุ้งมันหน่อยดิ พอแล้ว เดี๋ยวเหล็กฉันจะหลุดไปละ
โอ้โห
โอเค ไล่
ไล่
ได้
ไล่
ได้
ไล่ไล่
เอาเพื่อชัดๆให้ท่านผู้ชมหน่อย
ได้
ได้
อืม
ดอเด็ก ดอเด็กเอาเดี๋ยวพูดดอเด็กก็ได้อยู่เดี๋ยวทำไมจะไล่ไปไหนเนี่ย
ดอเด็ก ไม่ใช่ไล่ คือได้ได้
ไล่นะคะทำไร่ทำสวนนะคะโอเคหากใครชอบ
หากใครชอบ <laughs> ไม่ใช่หากใครช็อก
มาจากเธอเลย ก็หากใครนะคะชอบ EP ที่แบบเราอยู่บ้านมีกิจกรรมทำอะไรแบบนี้ให้ทุกคนได้รับชมว่าเวลาเราอยู่บ้านว่างๆเราก็คือแบบ ทำอะไรแบบเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอาคลิปมาฝากให้ท่านผู้ชมว่าสาวเชียงตุงความเป็นอยู่เป็นยังไงนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยมาพร้อมกับชุดแบบสาวกะเหรี่ยงเลยนะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกดติดตามให้น้องแป้งสาวเชียงตุงด้วยนะคะว่า EP หน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปเซอร์ไพรส์อะไรหรือว่ามีคลิปดีๆมีกิจกรรมอะไรทำเนี่ยทุกคน จะไม่พลาดแน่นอนนะคะหากใครที่ติดตามน้องแป้งเชียงตุงไว้นะคะ ทางเพจเชียงตุงแต่ซีรีส์ด้วยนะคะทุกคนค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจด้วยค่ะสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย